นาทีลงทุน สนับสนุนโดย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เราพัฒนาตลาดทุนเพื่อทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Investment Minute นาทีลงทุนนะครับ วันนี้พุธ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมสุทธิวัฒน์และคุณธัญมัยนะครับ
เมื่อวานหุ้นไทยกลับมาแล้วนะคะโหบวกได้หลังจากที่นิ่งมาหลายวันนะคะและในทุกวันพุธเราก็ต้องเอาผลการประชุมครม.เมื่อวานมาพิจารณาเพิ่มเติมเป็นปัจจัยที่จะเกี่ยวข้องกับการลงทุนแน่ๆนะคะะเดี๋ยววันนี้คุยกันทั้งหมดนี้ค่ะ
ครับ
ฝากคุณผู้ชมนะคะ เข้าไปทางช่องทางของเพจสำนักข่าวไทยด้วยนะคะ อันนี้เราก็ไลฟ์ไปพร้อมกัน ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ หรือว่าส่งคอมเมนต์ต่างๆเข้ามาได้ค่ะ
ครับมีคำถามฝากนักวิเคราะห์นะฮะ เดี๋ยววันนี้เราคุยกับคุณกิติชาญจากทาง ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทยกันนะครับ
ค่ะ
ไปดูภาพรวมของดาวโจนส์กันก่อนนะฮะสำหรับดาวโจนส์วันนี้นะครับลดลงนะ แต่คุณผู้ชมอีกตัวเลขหนึ่งที่ต้องจับตาคือตัวเลขของผู้ติดเชื้อด้วยนะ เดี๋ยวขอเริ่มจากตัวเลขผู้ติดเชื้อของโควิด
อ่ามาดูกัน
สิบเก้า บ้านเราวันนี้กันก่อนนะครับ สามพันสามร้อยเก้าสิบสี่ รายนะฮะ ถ้าไปดูจากเรือนจำแล้วเนี่ยขยับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวานนะ
อืม ค่ะ
อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด รายถ้าติดตาม หน้าจอของช่องเก้าเราติดตามการรายงานข่าวจากสำนักข่าวไทยก็จะทราบว่าตัวเลขของเรือนจำจริงๆ ตรวจเชิงรุกได้ได้ส่วนหนึ่ง
อืมยังมีอีกส่วนหนึ่งใช่ไหมที่ยังไม่ทราบผลเลย
นะตอนนี้ ยังมีอีกส่วนหนึ่ง ที่เข้าใจว่าน่าจะอยู่ระหว่างการตรวจสอบด้วยนะฮะตัวเลขบ้านเราตอนนี้ยังไม่นิ่งนะแม้กระทั่งผู้ติดเชื้อรายใหม่ในประเทศที่ไม่นับรวมติดเชื้อจากเรือนจำแล้วก็เป็นผู้ต้องขังเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ติดเชื้อในประเทศจริงๆที่เป็นติดเชื้อใหม่เนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ราย
อือหือสูงอยู่ค่ะ
นะฮะแล้ว เสียชีวิตก็สูงนะ ยี่สิบเก้า รายนะครับ
ค่ะ
ตัวเลขของดาวโจนส์ครับคุณผู้ชมตัวเลขดาวโจนส์เองตลาดหุ้นสหรัฐลดลงนะครับดาวโจนส์ลดลงไป สองร้อยหกสิบเจ็ดจุดหนึ่งสาม จุดนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ลงไป ศูนย์จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลดลงไป สามสิบห้าจุดสี่หก จุด NASDAQ ลงไป เจ็ดสิบห้าจุดสี่หนึ่ง จุดนะครับผิดหวังจากข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐที่เปิดเผยตัวเลขการเริ่มต้นสร้างบ้านดิ่งลง เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเมษายนสู่ระดับ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ยูนิตนะครับแล้วก็ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดผลกระทบจากการพุ่งขึ้นของราคาวัสดุในการสร้างบ้านเช่นไม้อย่างเงี้ยเป็นต้นและวัสดุอื่นๆนะครับตลาดยังได้รับแรงกดดันจากการร่วงลงของหุ้นกลุ่มสื่อสารนะครับหุ้น เอ ที แอนด์ ที ก็ดิ่งลง ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับลงมากที่สุดในบรรดาหุ้นที่คำนวณใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เลยนะครับหลังจากทาง เอ ที แอนด์ ที เนี่ยประกาศแผนปรับลดการจ่ายปันผล นะเนื่องจากบริษัทเนี่ยทำข้อตกลงควบรวมกิจการกับ Warner Media เข้ากับ Discovery เพื่อที่จะแข่งขันกับทาง Netflix แล้วก็ Disney Incorporated เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
และนักลงทุนจับตาการรายงานการประชุม ของ เอฟ โอ เอ็ม ซี การประชุมนโยบายการเงินของเฟดนะครับ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด เนี่ยนะฮะ แล้วก็จะมีการเผยแพร่ วันนี้ตามเวลาในสหรัฐเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวต้องจับตาดูว่าในรายงานรายละเอียดที่ออกมาเนี่ยจะมีการ เปิดเผยในส่วนของทิศทางอัตราดอกเบี้ยเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีตัวเลขเงินเฟ้อที่ออกมา คือข้อมูลของการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ยรายงานที่จะออกมาเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะ
ค่ะ
อยากให้จับตาประเด็นนี้อย่างใกล้ชิดเลยนะฮะ
อ่าอย่างเฟดสาขาแอตแลนตานะคะก็มีคอมเมนต์มาก่อนหน้านี้ว่าอัตราการจ้างงานยังคงต่ำเกินไปนะคะแปด
อืม
ล้านตำแหน่งเมื่อเทียบกับช่วงก่อนเกิดโควิด สิบเก้า สหรัฐก็ยังมีช่องว่างในการใช้นโยบายผ่อนคลายนะคะเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจอีกมากค่ะ
อืม ครับส่วนตลาดหุ้นยุโรปนะตลาดหุ้นยุโรปนะครับคุณผู้ชมมีทั้งเพิ่มแล้วก็ลดนะแต่เพิ่มมานิดหน่อยนะนะฮะอย่างฟุตซี่ร้อยลอนดอนเพิ่มขึ้นมา
ค่ะ
หนึ่งจุดสามเก้า จุดนะครับ ขณะที่ ดัค นะฮะ ดัค ลดลงไป สิบจุดศูนย์สี่ จุดแล้วก็ ซี เอ ซี สี่สิบฝรั่งเศสลดลงไป สิบสามจุดหกแปด จุดนั่นเองครับ
ค่ะ ก็มีเรื่องข้อมูลแรงงานที่ตลาดฝั่งอังกฤษเหมือนกันนะคะอัตราการว่างงานในอังกฤษนี่ลดลงเกินคาดค่ะสู่ระดับ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสแรกแล้วก็การจ้างงานเพิ่มขึ้นในเดือนเมษายนด้วยค่ะนอกจากนี้การเปิดเผยแนวโน้มผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทในยุโรปช่วยหนุนตลาดเหมือนกันมีหุ้น Imperial Brands นะคะเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หลังระบุย้ำถึงแนวโน้มผลประกอบการที่ดีขึ้นนักวิเคราะห์คาดว่าผลกำไรของบริษัทใหญ่ๆเนี่ยที่อยู่ในดัชนี Stock หกร้อย ซึ่งเป็นหุ้นที่รวมทั้งบริษัทยุโรป สิบเจ็ด ประเทศด้วยกันนะคะจะพุ่งขึ้น เก้าสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสแรกและ เก้าสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสสองค่ะ
ส่วนน้ำมันนะครับ ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ยลดลงนะ Brent เองก็ปรับตัวลดลงนะครับคุณผู้ชมหลังจากก่อนหน้านี้บวกขึ้นมาได้หลายวันเนาะ
ค่ะ
ดับเบิลยู ที ไอ Brent ลดลงไป ดับเบิลยู ที ไอ ลดลงไป ศูนย์จุดเจ็ดแปด ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลส่วน Brent ลงไป ศูนย์จุดเจ็ดห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลนะครับแต่ฟากของดูไบขยับขึ้นได้ต่อนะเหรียญกับยี่สิบเก้าเซนต์เลยนะฮะส่วนราคาน้ำมันสำเร็จรูปในไทยปรับขึ้นแล้วเช้าวันนี้นะครับห้าสิบสตางค์ต่อลิตรก็สะท้อนราคาน้ำมันดิบที่ขยับขึ้นไปเมื่อประมาณวันก่อนนะก็ขยับขึ้นมาถึงห้าสิบสตางค์ต่อลิตรนะฮะยกเว้น อี แปดสิบห้า ขยับขึ้นมาสามสิบสตางค์ต่อลิตรนะครับ
ค่ะ
มีผลแล้วตั้งแต่ช่วงตีห้า
วันนี้ตีห้าค่ะ
นะฮะ ราคาน้ำมันดิบที่ร่วงลงล่าสุดเนี่ยนะครับมีรายงานว่าการเจรจาระหว่างสหรัฐกับอิหร่านเกี่ยวกับการยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรต่ออิหร่านมีความคืบหน้าเป็นรูปธรรมนะครับแล้วก็เป็นข้อตกลงที่ทางรัฐบาลของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ถอนตัวไปก่อนหน้านี้ครับถ้าบรรลุข้อตกลงในเดือนนี้ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่สหรัฐจะยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรต่ออิหร่านนะครับขณะที่อิหร่านจะปฏิบัติตามข้อตกลงนิวเคลียร์ครับนักลงทุนจับตาการเปิดเผยตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐจากทาง อี ไอ เอ ในวันนี้ด้วยนะครับคาดว่าสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐจะลดลงนะฮะต้องดูว่าจะลดลงมากกว่าที่คาดด้วยหรือเปล่านะครับ
เราหาทองคำกันต่อนะคะ ยังคงขยับขึ้นได้นะคะ ทีละนิดค่ะ ขึ้นมาอีก สี่สิบ เซนต์แล้วค่ะ บวกไปอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด เหรียญต่อออนซ์นะคะ เป็นระดับปิดสูงสุดนะตั้งแต่ เจ็ด มกราคมปีนี้เลยค่ะ ด้วยเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่านะคะ ยังหนุนทองคำ และก็มีข้อมูลจากกระทรวงพาณิชย์ฝั่งสหรัฐค่ะ รายงานตัวเลขการเริ่มสร้างบ้าน ดิ่งลงไป เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเมษายน อันนี้ข้อมูลเศรษฐกิจลบนะคะ ก็หนุนทองได้ ทางด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะคะซึ่งเป็นกองทุน อี ที เอฟ ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกที่ถือทองอยู่ก็เพิ่มการถือครองทองอีกนะคะ สู่ระดับ หนึ่งพันสามสิบห้า ตัน เป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนมีนาคมค่ะ แสดงว่านักลงทุนกำลังเข้าซื้อทองเพื่อเป็นตัวประกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อ และราคาทองคำในประเทศกันค่ะ เช้าวันนี้สมาคมค้าทองคำยังให้ราคาไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ทองคำแท่งอยู่ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท ทองคำรูปพรรณ สองหมื่นแปดพันสามร้อย บาทต่อบาททองคำค่ะส่วนอัตราแลกเปลี่ยนเช้าวันนี้ค่ะ เงินบาท โฮที่ สามสิบเอ็ดบาทสี่สิบ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ แข็งค่าขึ้นมาจากปิดเมื่อวานนี้ตอนเย็นที่ สามสิบเอ็ดบาทสี่สิบห้า สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ
สรุปปัจจัยบวกลบให้คุณผู้ชมติดตามกันอีกครั้งนะครับ ต้องยอมรับว่าเมื่อวานนี้ประเด็นใหญ่ที่ท่านนายกเบรกเรื่องของ walk in แต่ก็มีคำอธิบายเพิ่มเติมออกมานะจากฝั่งผู้ที่เกี่ยวข้องนะฮะ
ค่ะ
ก็ถือเป็นปัจจัยบวกสำหรับวันนี้นะฮะ ก็จริงๆรายละเอียดที่ออกมาก็คือเป็นลักษณะของจุดบริการ ลงทะเบียนฉีดวัคซีนก็คือ walk in ไปได้แหละ แต่ก็ต้องไปลงทะเบียน
ค่ะ
ถ้าเหลือถึงจะได้ฉีด
อือฮึ
ถ้าไม่เหลือเขาก็จะทำนัดให้วันถัดไปเป็นต้น
อืม เขากลัวไปแล้วไม่ได้ฉีด
นะฮะ
แล้วก็ไม่รู้จะได้ฉีดอีกเมื่อไหร่เดี๋ยวจะวุ่นวายใช่ไหม
นี่แหละ อ่าก็เลยยังคงเดินหน้าแผนนี้ต่อปูพรมฉีดวัคซีน
ค่ะ
สาม แนวทางให้ลงทะเบียนทุกกลุ่มเนี่ยนะฮะขณะที่เมื่อวานนี้อีกประเด็นใหญ่นะที่ครม.เห็นชอบการออกพรก.กู้เงินเพิ่ม เจ็ดแสนล้านบาทเยียวยาโควิด สิบเก้า แล้วก็เร่งลงทุนโครงสร้างพื้นฐานตามพรบ ร่างพรบงบหกห้า
ค่ะ
นี้ก็ขาดดุล เจ็ดแสนล้าน
อืม
ตัวเลข เจ็ดแสนล้านเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะ
หุ้นฝั่งยุโรปเองที่ปิดผสมผสานขานรับการคลายล็อกนะครับทางฝ้าของปตท.สผ.เองก็ค้นพบก๊าซแหล่งใหม่ในมาเลเซียด้วยชื่อโครงการสารวัตร เอส เค สี่สามแปด นะฮะการบินไทยจะจัดประชุมโหวตแผนฟื้นฟูวันนี้ด้วยนะฮะส่วนปัจจัยลบเองดาวโจนส์ที่ลงราคาน้ำมันดิบแล้วก็ตัวเลขผู้ติดเชื้อที่ยังคงสูงอยู่
ค่ะ
ถือว่าเป็นปัจจัยลบสำหรับวันนี้นะฮะ
อ่ะ เจาะลึกฝั่ง เจ็ดแสนล้านกันหน่อยดีกว่านะคะ ตัวเลขนี้เป็นสองตัวนะคะ อ่ะ เราไปเริ่มดูที่เรื่องของงบประมาณประจำปี หกห้า กันก่อนค่ะ เราก็ยังคงใช้งบแบบขาดดุล ใช้มาเป็น สิบ ปีแล้วล่ะค่ะ แต่ก็มีความจำเป็นแหละ โดยเฉพาะในช่วงโควิด สิบเก้า รอบหน้านี้จะใช้วงเงินขาดดุล เจ็ดแสนล้านบาทนะคะ ที่ประชุมครม.ก็มีมติเห็นชอบมาตรการในการแก้ไขกรณีงบประมาณรายจ่ายลงทุนค่ะ โดยเพิ่มแหล่งลงทุนช่องทางอื่นๆด้วยนะคะ นอกจากงบรายจ่ายอย่างเช่นการให้เอกชนมาร่วมลงทุนในกิจการของรัฐหรือว่า พี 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 นะคะ หรือว่าเอาตัว Thailand Future Fund มาเป็นตัวระดมทุน แล้วก็มีการใช้เงินกู้เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมค่ะ แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือครม.เห็นชอบให้คลังออกร่างพรก.กู้เงินเพื่อแก้ไขเศรษฐกิจและสังคมจากเรื่องโควิด สิบเก้า นี้ในวงเงินไม่เกิน เจ็ดแสนล้านบาท อันนี้จึงเป็นอีกก้อนหนึ่งนะคะ เพิ่มเติมจากที่เคยออกพรก.กู้เงิน หนึ่งล้านล้านบาทในปีที่ผ่านมา อันนี้เอาไปใช้ทั้งด้านสาธารณสุขเยียวยาเศรษฐกิจกระตุ้นการลงทุน เพราะว่าโควิด สิบเก้า ยาวนานกว่าที่หลายฝ่ายคาดการณ์ค่ะ นอกจากนี้ครม.ได้รับทราบแนวโน้มเศรษฐกิจไทยปี หกสี่ แล้วนะคะ ก็พร้อมให้ความสำคัญจากที่เรารายงานไปก่อนหน้านี้ว่าสภาพัฒน์ปรับลดคาดการณ์ จี ดี พี ไทยจากที่จะโตไปทะลุ สามเปอร์เซ็นต์ ได้ก็น่าจะเหลือโตเพียง หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วจะค่อยๆปรับตัวดีขึ้นอย่างช้าๆ ส่วนความเห็นของหน่วยงานวิจัยเอกชน เช่น อี ไอ ซี ของไทยพาณิชย์คาด จี ดี พี ไทยปีนี้จะอยู่ที่บวก สองเปอร์เซ็นต์ ส่วนศูนย์วิจัยกสิกรไทยให้น้อยกว่านั้นค่ะ คาดว่าโต หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครับก่อนหน้านี้นะฮะในแง่ของการกระตุ้นเศรษฐกิจทางแบงก์ชาตินะครับก็ร่วมกับทางแบงก์พาณิชย์ออกโครงการพักทรัพย์พักหนี้นะครับและล่าสุดทางกรมสรรพากรเนี่ยก็ออกมายกเว้นภาษีโครงการนี้หลายด้านนะครับ
ค่ะ อืม
ได้แก่ทั้งภาษีนิติบุคคลภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีธุรกิจเฉพาะแล้วก็อากรสแตมป์ด้วย
ค่ะ
น่าสนใจประเด็นนี้นะเผื่อใครสนใจเกี่ยวกับโครงการนี้นะฮะพักทรัพย์พักหนี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราขยายผลประเด็นนี้ต่อนะฮะแล้วเมื่อวานนี้นะครับที่ประชุมครม.ก็มีการหารือเห็นชอบเรื่องของการกระจายวัคซีนคือท่านนายกบอกไม่เห็นด้วยเรื่องของการ
ค่ะ
walk in ก่อนหน้านี้มีคนใช้คำว่า walk in ไงต้องยอมรับว่าจุดเริ่มต้นคำนี้เนี่ยมาจากฟากของผู้บริหารทางสาธารณสุข
ค่ะ อ๋อ
เพื่อเพื่ออะไรเพื่อให้เกิดการบริหารจัดการวัคซีนได้มีแบบมีประสิทธิภาพ
อา
คือสมมติจองไปสิบคน
ค่ะ
ไม่มาสักสองอย่างเงี้ยฮะ
อะฮะ
แต่ว่ามันได้ได้เปิดขวดไปแล้วหรือว่ามันได้มีการเอาวัคซีนเข้าไปแล้วเพื่อบริหารจัดการให้หมด
<chuckles> เออเนาะ ใชๆๆ
ก็เลย่มีเพิ่มเติมว่าจะมีคำว่า walk in เข้ามา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สุดท้ายท่านนายกบอกว่าคำว่า
ค่ะ
walk in นี้ขอเปลี่ยนใหม่เป็น one site registration ก็คือจุดลงทะเบียนณจุดบริการฉีดอ่ะอ่าก็คือยังไงก็ตามก็ต้องเดินไป
ค่ะ
ลงทะเบียนถ้ามีก็ได้ฉีด
อ้าวเพราะบางคนไม่มีสมาร์ทโฟนไม่รู้ต้องลงทะเบียนยังไงก็อาจจะสะดวกที่จะไปถึงที่เลยดีกว่านะคะ
ก็แก้ปัญหานี้นะครับ
เออ
สามกลุ่มที่ว่านะคุณผู้ชมก็คือหนึ่งผ่านระบบหมอพร้อม
ค่ะ
หมอพร้อมณตอนนี้นะฮะเปิดให้คนที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไปแล้วก็เจ็ดกลุ่มเสี่ยงนะครับเจ็ดกลุ่มโรคเสี่ยงเนี่ยนะฮะในการที่จะลงทะเบียนตั้งแต่วันนี้นะฮะแล้ววันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับจะเปิดให้กับคนที่อายุ
ใช่ ค่ะ
ต่ำกว่า หกสิบ
อ่า
สิบแปดถึงห้าสิบเก้า
ค่ะ
สิบแปดถึงห้าสิบเก้า เดี๋ยวลงทะเบียน สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ ตัวที่สองที่บอกคุณผู้ชมไปจากเดิมที่มีคำว่า walk in เนี่ยก็เปลี่ยนคำว่า one site registration นะครับ
อ่า on-site ใช่ไหมคือไปถึงที่
เออ on site ขอโทษ on site on site เออ
หน้างานเลยไปหน้างานแล้วก็ลงทะเบียนได้ ค่ะ
on site registration เนี่ยนะฮะก็คือลงทะเบียนที่จุดฉีดวัคซีนได้นะครับ
อืม
กรณีถ้ามีวัคซีนพอนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนที่สามก็คือเป็นการกระจายวัคซีนเชิงยุทธศาสตร์นะครับสำหรับกลุ่มคนที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจมีความเสี่ยงในกรุงเทพเนี่ยตั้งเป้าให้ฉีดให้กับประชาชนประมาณมิถุนายนนะฮะจริงๆกลุ่มอื่นๆอย่างเช่นกลุ่มคนไทยที่ต้องไปทำงานต่างประเทศ
ค่ะ
กลุ่มคนที่ต้องไปเรียนต่อนี่เอาเอกสารเพื่อไปขอให้เขาฉีดได้นะ
อืม
เออนะแต่ตั้งแต่เจ็ดมิถุนายนเป็นต้นไป
แต่ไม่รู้ว่าจะต้องขึ้นอยู่กับยี่ห้อวัคซีนด้วยหรือเปล่า
นะฮะ
เพราะตอนนี้ก็ไม่ได้รับได้เหมือนกันทั่วทั้งโลกใช่ไหมคะ
ต้องตรวจสอบปลายทางเขาด้วยว่าเขารับตัวไหนเนี่ยนะครับก็รัฐบาลยังย้ำว่ายังไงซะก็ตามนะครับ
ค่ะค่ะ อืม ใช่
ต้องการที่จะตั้งเป้าเดิมก็คือ
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรในพื้นที่นั้นต้องสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้ได้กำหนดระยะเวลาก็คือมิถุนาและกรกฎาคมโดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
อ่ะซึ่งคุณผู้ชมถ้าอยู่กรุงเทพนะคะ นอกจากโรงพยาบาลแล้วก็กำลังจะเตรียมจุดฉีดอื่นๆ ก่อนหน้านี้เราเห็นที่เซ็นทรัลแล้วนะคะอ่ามีที่บิ๊กซีก็ช่วยเหลือด้วย
มีบิ๊กซี ครับ
อาจจะมีเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ ก็กำลังจะมาเข้าร่วมระบบนี้นะคะ กทมกำลังประสานทั้งหอการค้าไทย แล้วก็ร้านสะดวกซื้อต่างๆ เราจะได้จองคิวได้อย่างทั่วถึง ภายในสัปดาห์หน้าน่าจะมีความชัดเจนเรื่องนี้ค่ะ
ครับแล้วก่อนที่จะไปคุยกับนักวิเคราะห์นะครับดูภาพรวมของตลาดหุ้นเมื่อวานนี้กันหน่อยบวกได้แบบโอ้โหเขียวสดใสนะฮะ
ค่ะ
บวกขึ้นมาสิบเจ็ด
มาสักที
สิบเจ็ดจุดหกสี่ จุดนะครับหลังจากก่อนหน้านี้เดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นก่อนหน้านั้นลงไปวันนี้ก็กลับมาขึ้นนะฮะขึ้นมาสิบเจ็ดกว่าจุดเนี่ยนะครับมูลค่าการซื้อขายคึกคัก
<laughs> ค่ะ อืม
เก้าหมื่นแปดพัน กว่าล้านบาทนะครับแต่ถ้าไปดูสุทธิของมูลค่าการซื้อขายเนี่ยนะฮะกลุ่มต่างๆในต่างชาติยังขายนะแต่พอโดยส่วนใหญ่ก็จะกลับข้างกันต่างชาติขายรายย่อยก็จะเข้าไปรับ
ในแต่ละกลุ่ม ค่ะ ค่ะ
นะฮะแต่ครั้งนี้เนี่ยบัญชีฝั่งของโบรกเกอร์เนี่ยก็พอสมควรเลยนะ
โอ้โห ค่ะ
นะฮะ
ลงทุนในประเทศด้วยนะคะ
ครับภาพรวมวันนี้เป็นไงบ้างนะครับ เราได้เชิญทางผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์รายย่อยบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทยคุณกิติชาญสิริสุขอาชามาคุยกับเรานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เอาภาพของหุ้นไทยเมื่อวานนี้ก่อนนะคะ rebound มาได้ตามตลาดต่างประเทศด้วยแหละนะคะ แนวโน้มวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับแนวโน้มวันนี้เองเนี่ยตลาดบ้านเราเองก็อาจจะมีลักษณะของการ sideway นะครับนะเพราะว่าทางด้านของเอเชียในเช้าวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็ปรับตัวลดลงนะครับตามในตลาดหุ้นของฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับนะก็กังวลกับตัวเลขเศรษฐกิจแล้วก็ในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อ
ค่ะ อืม
นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือราคาน้ำมันดิบมีการปรับฐานลงเล็กน้อยนะครับหลังจากเมื่อวานนี้ขึ้นไปทดสอบระดับสูงสุดในรอบสองปีนะครับเรามองว่าวันนี้เองเนี่ยนะครับแรงขายต่างชาติเองเนี่ยนะครับยังคงกดดันอยู่นะครับนะเพราะว่าในเรื่องของต่างชาติเองมีการปรับลดน้ำหนักนะครับการลงทุนจากในเรื่องของ เอ็ม เอส ซี ไอ Rebalancing นะครับซึ่งจะมีผลบังคับใช้วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะนะราคาปิดนะครับ
ค่ะ
อีกอันนึงก็คือในเรื่องของตัวดัชนีฟุตซี่เองก็จะมีการประกาศในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับก็มองว่าทางด้านตลาดเองก็คงจะโดนปรับลดน้ำหนักลงเช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นแรงขายต่างชาติเองคงกดดันอยู่ดังนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าเมื่อวานแม้ตลาดหุ้นจะ rebound ขึ้นมาจริงนะครับแต่ว่าหุ้นขนาดใหญ่ไม่ค่อยไปไหน
อือฮึ
นะครับเพราะว่าโดนตัว เอ็ม เอส ซี ไอ ลดน้ำหนักอยู่นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กนะครับนะที่เข้ามาช่วยหนุนตลาดเพราะฉะนั้นวันนี้เองผมมองลักษณะตลาดน่าจะมีทั้ง
อืม
sideway นะในแดนบวกแล้วก็แดนลบนะแต่ว่าลงก็คงลงไม่มากนะครับนะส่วนขึ้นก็อาจจะมี upside จำกัดก็คงยังแกว่งตัวในกรอบแคบๆอยู่นะครับ
อือฮึค่ะ
ครับครับอ่ะมองไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม
ยี่สิบเจ็ดด้วยค่ะ
กรณี อ่าฟุตฟุตซี่ฮะที่จะมีการปรับน้ำหนักลงการลงทุนเนี่ยนะครับเอ่อประเมินกลยุทธ์การลงทุนยังไงดีฮะควรที่จะต้องรอให้ผ่านช่วงนี้ไปก่อนดีไหมฮะ
ครับ จริงๆแล้วฟุตซี่ส่วนใหญ่นะครับนะก็จะมีทิศทางคล้ายๆกับ เอ็ม เอส ซี ไอ นะครับ
ครับ
เอ็มเอส
ค่ะ
ซี ไอ เนี่ยปรับลดน้ำหนักการลงทุนบ้านเราลงเนี่ยประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ล้านเหรียญนะครับ ฟุตซี่เองก็คงเช่นเดียวกันนะครับแต่กองทุนที่เล่นแบบดัชนีฟุตซี่อาจจะมีในเรื่องของ volume ปริมาณการซื้อขายน้อยกว่านะครับคือขนาดของกองทุนเล็กกว่านะครับนะเพราะฉะนั้นฟุตซี่เองโดยปกติก็จะปรับลดน้ำหนักตลาดเนี่ยลงน้อยกว่า
ค่ะ
เอ็ม เอส ซี ไอ นะครับแต่แน่นอน
อ๋อ
ทั้ง เอ็ม เอส ซี ไอ และก็ฟุตซี่เนี่ยจะเป็นตัวกดดันนะครับ เอ็ม เอสซี
ค่ะ
ไอ มีผลบังคับใช้สิ้นเดือนนี้ฟุตซี่ก็ประมาณสักต้นเดือนหน้านะครับมันช่วงนี้ถึงต้นเดือนหน้าเนี่ยผมคิดว่าหุ้นขนาดใหญ่อาจจะยังโดนกดดันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ช่วงนี้เองอาจจะต้องมองหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กนะครับเก็งกำไรใดตัวไปก่อนนะครับส่วนหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยก็ต้องมองว่าวิกฤตเป็นโอกาสนะครับถ้าเขาปรับลดน้ำหนักลงนะครับแล้วมีแรงขายจากกองทุนพวก
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
Passive Fund หรือกองที่เลียนแบบ Index เนี่ยนะครับลงมาเนี่ยนะครับนะในตัวหุ้นที่เป็นหุ้นพื้นฐานดีนะครับเราก็หาจังหวะในการทยอยเก็บได้นะครับอย่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมเนี่ยราคาปิดเนี่ยนะครับหุ้นที่โดนปรับลดน้ำหนักลงเนี่ยนะครับก็น่าสนใจเข้าไปซื้อนะครับอย่างเช่นตัวปตท.นะครับนะตัวของ เอ่อ K-Bank นะครับนะ ซี พี โอ ซี พี เอ็น นะแม้กระทั่ง พี ที จี ซี พวกนี้นะครับถ้าราคาเกิดผันผวนแล้วก็ปรับตัวลดลงในวันนั้นเนี่ยนะครับนะก็เป็นโอกาสในการเข้าซื้อรอบใหม่นะผมคิดว่า
ค่ะ อืม
ถ้ามองหุ้นใหญ่อาจจะรอจังหวะนิดหนึ่งแต่หุ้นกลางหุ้นเล็กในช่วงนี้เนี่ยในที่สภาพคล่องตลาดยังเยอะอยู่เนี่ยยังสามารถเก็งกำไรกันได้อยู่นะครับ
อืม นั่นน่ะสิคะ เห็นช่วงนี้ก็หุ้นกลางหุ้นเล็กขึ้นกันแบบ โอ้โห ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
อืม
มีคำแนะนำไหมคะ
ครับ
ถ้าให้เช้าวันนี้ทางคุณกิติชาญเลือกหุ้นให้กับผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับเอ่อก็แบ่งเป็นสองประเภทนะครับนะถ้าหุ้นกลางหุ้นเล็กเนี่ยนะครับนะที่อาจจะโดน
ค่ะ
Impact จาก เอ็ม เอส ซี ไอ กับ ฟุตซี่ น้อยหน่อยนะฮะเราเลือกไว้สามตัวนะครับเอ่อก็ยังเป็นเทรนด์ของตลาดโลกอยู่ก็คือตัวหุ้นอิเล็กทรอนิกส์นะครับตัว เค ซี อีนะครับเมื่อวานก็ขึ้นทำ
อ่าฮะ
New High ได้นะครับก็ยังถือว่าน่าสนใจอยู่นะครับตัวนี้เราให้เป้าหมาย
ค่ะ
สอง บาทนะครับนะก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับตัว อี วี Car เนี่ยก็เป็นในเรื่องของเทรนด์ของตลาดโลกนะเพราะฉะนั้นเองเนี่ย เค ซี ได้ประโยชน์ตรงนี้เต็มๆนะครับอีกตัวนึงอยู่ในกลุ่มเดียวกันคือ ฮาน่า นะครับฮาน่าประกาศงบไตรมาสหนึ่งออกมาไม่ดีนะครับแต่ว่าไตรมาสที่เหลือจะค่อยๆฟื้นตัว
อืมค่ะ อ่าฮะ
นะอันนี้ก็เป็นเทรนด์ธุรกิจเหมือนกันเป็นการลงทุนในเรื่องของตัว ห้าจี
อ่าฮะ
นะครับตัวนี้เราก็มองเป้าหมายอยู่ที่นะครับหกสิบสองบาทนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายตัวเล็กก็คือตัว
ค่ะ
Mac Group นะครับซึ่งราคาลงมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับนะหลังจากมีการลาออก ซี อี โอ แต่คิดว่าผลการดำเนินงานไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็เป็นโอกาสในการเข้าซื้อเพราะว่าราคาที่ลงมา Dividend Yield ก็สูงแล้ว
อืม
นะตอนนี้ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับตัวนี้เราให้เป้า
อืม
สิบเอ็ด บาทนะอันนี้ก็เป็นตัวเล็กนะครับ
ครับ
ค่ะ
ส่วนตัวใหญ่เราแนะนำก็รอสะสมนะครับพวกปตท
อ่าฮะ
พี ที จี ซี นะ ซี พี โอ หรือ ซี พี เอ็น ตอน เอ็ม เอส ซี ไอ มีผลบังคับใช้นะครับ
ค่ะอ่าขอบพระคุณมากเลยค่ะคุณกิติชาญค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ หลายตัวเลยนะฮะ เค ซี อี ฮาน่า เอ่ย แล้วก็ตัวอื่นด้วยนะ
อ่าฮะ ใช่ค่ะแม็กกรุ๊ปนะคะกางเกงยีนแม็กเมตัว
นะฮะ ครับ
จี ซี ที่แนะนำวันนี้ Opp Day มีเช้าวันนี้เลยนะคะ
ครับ
พี ที ที จี ซี จะเข้ามาพบปะกับนักลงทุนนะคะเผื่อคุณผู้ชมเข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนแล้วก็เข้าไปถามผู้บริหารได้เลยนะคะจากในไลฟ์ค่ะ
อืม ครับ เอาละครับ คุณผู้ชมไปต่อกันที่อีกหุ้นหนึ่งที่น่าสนใจที่เริ่มซื้อขายวันนี้นะครับ นั่นก็คือ
ค่ะ
เอ็น เอส แอล Foods นะฮะ ทางคุณแมนพงษ์เสนานรงค์รองผู้จัดการหัวหน้าสายงานผู้ออกหลักทรัพย์ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เปิดเผยครับว่าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ยินดีต้อนรับบมจ. เอ็น เอส แอล Foods เข้าจดทะเบียนแล้วก็เริ่มซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์นะครับ ในกลุ่มเกษตรและอุตสาหกรรมอาหารหมวดอาหารและเครื่องดื่มนะครับ
ค่ะ
ใช้ชื่อย่อซื้อขายหลักทรัพย์ว่า เอ็น เอส แอล ในวันนี้นะฮะ สิบเก้า พฤษภาคมนะครับ
อ่า
เอ็น เอส แอล ครับประกอบธุรกิจแล้วก็ผลิตจำหน่ายอาหารสำเร็จรูปนะครับ แบ่งเป็น สี่ ประเภทด้วยกัน คือ หนึ่ง เบเกอรี่ของ เซเว่น อีเลฟเว่น
อ่าคุ้นๆเลย
ที่ เอ็น เอส แอล เขาผลิตให้นะครับ
ค่ะ
สอง คือแบรนด์ขนมขบเคี้ยวที่ เอ็น เอส แอล เขาพัฒนาเอง สาม มี Food Service นำเข้าแล้วก็แปรรูปเนื้อสัตว์อาหารทะเล ผักแช่แข็งนะฮะ แล้วก็ มี อีกหนึ่งส่วนก็คือรับ โอ อี เอ็ม ด้วย
ค่ะ
นะครับ รับจ้างผลิตเบเกอรี่นะฮะ อันนี้ก็เป็น
ค่ะ
สี่ ประเภทธุรกิจของเขานะครับ ทุนจดทะเบียน สามร้อย ล้าน มูลค่าที่ตราไว้หุ้นละ หนึ่ง บาทนะครับ ประกอบด้วยหุ้นสามัญเดิมเนี่ย สองร้อยยี่สิบห้า ล้านหุ้น แล้วก็หุ้นสามัญเพิ่มทุน เจ็ดสิบห้า ล้านหุ้น เสนอขายบุคคลทั่วไป ห้าสิบสาม ล้านหุ้น ผู้ลงทุนสถาบัน เจ็ด ล้านหุ้นนะครับ ผู้มีอุปการะคุณของบริษัท สิบ ล้านหุ้น แล้วก็พนักงานบริษัทอีก ห้า ล้านหุ้น ในราคาหุ้นละ สิบสอง บาท มูลค่าระดมทุนเนี่ย เก้าร้อย ล้าน มูลค่าหลักทรัพย์ ณ ราคา ไอ พี โอ สามพันหกร้อย ล้านนะครับ เงินที่ได้เอาไปลงทุนเรื่องของเครื่องจักรนะ การก่อสร้างอาคารโรงงานใหม่เนี่ยนะครับ ก็ขยายธุรกิจ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งคือนำไปชำระคืนหนี้สถาบันการเงิน แล้วก็เป็นเงินทุนหมุนเวียน นโยบายจ่ายปันผลนะครับ ให้กับผู้ถือหุ้นเนี่ย ในอัตราที่ไม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เลยครับ
ค่ะก็มีการวิเคราะห์งบการเงินนะคะ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของยอดขายอยู่ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เลยนะคะ โอ้โห
อืม
ก็
ครับ
โตตามเซเว่น ถ้าใครเป็นลูกค้าประจำเซเว่นของตัวนี้อยู่แล้วนะคะก็ลองลุ้นวันนี้ดูค่ะ
ครับ
เอ็น เอส แอล นะคะ ศัพท์ลงทุนกันนะคะ ก่อนพักเบรกกันวันนี้เป็นคำว่า laggard ได้ยินอยู่บ่อยๆเลยค่ะ ก็คือหมายถึงหุ้นที่ตอบสนองต่อการปรับตัวของราคาเนี่ยช้ากว่าดัชนีนะคะ หรือว่าช้ากว่ากลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกันในขณะที่หุ้นในกลุ่มเดียวกันขึ้นไปหมดแล้ว หุ้นกลุ่มนี้จะทรงตัวแล้วก็อยู่ในระดับต่ำกว่า หรืออาจจะเรียกว่าถูกกว่าก็ได้ ก็เป็นโอกาสที่ราคาหุ้นจะวิ่งไล่ตามเพื่อนไปในอนาคตนะคะ บางตัวก็ใช้วิธีนี้แหละหาหุ้น laggard เข้าพอร์ตค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวนะครับช่วงหน้ามาคุยกันเรื่องของชิปที่มีปัญหาขาดแคลนแบบนี้กระทบกับสินค้าไทยมากน้อยขนาดไหนช่วงหน้าคุยกันครับ นอกจากที่ทั่วโลกเผชิญกับโควิด สิบเก้า แล้วนะครับหลายอุตสาหกรรมเจอกับปัญหาสำคัญอย่างหนึ่งคือขาดตัวชิปที่ในวงการเขาเรียกกันเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยนะฮะที่ขาดตลาด
อืม อือฮึ ค่ะ
กระทบกับอุตสาหกรรมไหนบ้างแล้วกระทบกับบรรดาธุรกิจโดยทั่วไปยังไงจะสะท้อนไปถึงการส่งออกบ้านเรายังไงบ้างนะฮะ
ค่ะ
นี่ฮะพวกตัวเซมิคอนดักเตอร์หน้าตาแบบนี้นะ
เออใช้ทั้งในรถยนต์เนี่ยเป็นหลักเลยนะคะ
นะฮะ
แต่พวกสินค้าไอทีทั้งหลาย
ใช่
สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรก็จำเป็นหมดนะคะ
อ่าแล้วก็ก็ผลจากการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยแหละนะฮะ แล้วก็ความคืบหน้าล่าสุดนะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรื่องนี้เราคุยกับทาง
ค่ะ
ซี อี โอ ของบมจ.ซินเน็ค ประเทศไทยนะครับคุณสุธิดามงคลสุธีคุยกับเรานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
กับก่อนอื่นถามผลของชิปเซมิคอนดักเตอร์ที่ขาดแคลนในไทยเรากระทบกับอุตสาหกรรมไหนหลักๆมั้งฮะ
ค่ะ
คือจริงๆต้องบอกว่าเรากระทบหลากหลายอุตสาหกรรมเลยทีเดียว เพราะชิปเนี่ยเราใช้อยู่ในหลากหลายอุตสาหกรรมเมื่อกี้ตั้งแต่ตั้งแต่รถยนต์หรือ smart device ต่างๆไออุปกรณ์ที่ขึ้นเป็น
ครับ
smart สมาร์ทโฟนเกือบทั้งนั้นเลยนะและเครื่องใช้ไฟฟ้าบางชนิดก็ใช้ชิปอันนี้นะคะ
ค่ะ
แต่วันต้องบอกว่ามันก็แทบจะกระทบกันหมด เพราะว่ามันกระเทือนตั้งแต่ supply chain แล้วก็มี demand ที่เพิ่มขึ้น เพราะวันนี้หลายๆตัวอย่างเช่น new console ใหม่ของ gaming ก็ใช้ตัวชิปตัวนี้มากขึ้น
อะฮะ
เอาง่ายๆว่าวันนี้เนื่องจากเห็นว่าในหลายๆอุปกรณ์เนี่ยขึ้นมาเป็น smart มากขึ้น แน่นอนชิปก็มีความต้องการมากขึ้นอยู่แล้ว พอมาเจอโควิดที่มันกระทบกับ supply chain ก็เลยเป็นผล อีกเรื่องหนึ่งที่พูดถึงถ้ากระทบในภาคอุตสาหกรรมบ้านเราแน่นอนรถยนต์เนี่ยกระทบมาก เพราะว่า
ครับ
มีชิปเนี่ยตั้งแต่บริษัทรถยนต์ใหญ่ๆในทั่วโลกเองเนี่ยต้องใช้ชิปในประกอบเนี่ยในตั้งแต่หน้าจอมอนิเตอร์หรือหลายๆส่วนถูกไหมคะ เราเองในอุตสาหกรรมภาคประเทศไทยเองที่ได้ ผลิตชิ้นส่วนประกอบของรถยนต์ต่างๆที่ไปประกอบเนี่ยก็ได้รับผลกระทบเพราะทำให้รถยนต์บางๆเขาเรียกว่าไม่สามารถผลิตได้เต็ม capacity ของมันเอง คราวนี้ตั้งหลายๆอย่างพอกลับเข้ามาถึงทางด้านอุตสาหกรรม ไอ ที เองเนี่ยเราต้องบอกเลยว่าได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะพอสมควรเพราะว่าอย่างสมาร์ทโฟนอย่างที่เห็นเห็นได้ชัดนะคะ
ครับ
หรือว่า วี จี เอ card หรืออะไรพวกนี้ก็ได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะทำให้พอเอ่อมันไม่ใช่แค่สมาร์ทโฟนเดียวพออุปกรณ์บางส่วนของในมอนิเตอร์หรือในใน พี ซี มันได้ชิปมันไม่มีทำให้สินค้าขาดแคลน
อืม
ต้องยอมรับว่าช่วงนี้อุตสาหกรรมไอทีเนี่ยสินค้าค่อนข้างขาดตลาดนี่คือเป็นปัญหาเดียวของเรา
ค่ะ
ครับครับ
อย่างที่เห็นว่าเวลาในในโควิดเนี่ยไอทีเนี่ยเป็นที่ต้องการมากมายเพราะคน work from anywhere work from home
อา
ครับ
สินค้าก็มีความต้องการ
ใช่
demand ก็ surge ขึ้นอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่กลับกลายเป็นว่าเราเจอเรื่องชิปขาดแคลนทำให้
อืม
demand เอ่อ supply เรามาไม่เพียงพอวันนี้จริงๆต้องบอกว่าเราเนี่ยจริงๆอย่าง Synnex เองเนี่ยเราอาจจะเติบโตได้มากกว่านี้ค่อนข้างเยอะปีนี้ quarter หนึ่งเราโตไป
ครับ
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่กำไรเราโตไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
โอ้โฮครับ
สิ่งที่เห็นเลยว่าที่เราไม่ได้เติบโตใน revenue ที่มากขนาดนี้เพราะเราไม่มีของขายจริงๆ supply
อื้อฮือ
ครับ
เนี่ยถ้าไปดู inventory เราบางมากเลย
ค่ะ
แต่ว่าต้องบอกว่าในส่วนของเอ่อเราก็แน่นอนมันไม่มี
อืม
price war เกิดขึ้นเลยเพราะว่ามันไม่มี supply อยู่ในตลาดแทบจะไม่มี
อืม
supply อยู่ในตลาดในหลายๆ category โดยเฉพาะเราเองทำในส่วนของชิ้นส่วนประกอบที่ตอนนี้ต้องบอกว่าวันนี้มีคริปโตเข้ามาถูกไหมคะก็มีทั้ง
อืม ครับ
เอส เอส ดี ที่เป็นที่ต้องการเป็นทั้ง วี จี เอ หรือการ์ดจอ
ครับ
ก็ต้องบอกว่ายิ่งขาดตลาดกันเข้าไปกันใหญ่เลย
ค่ะ
อา
จริงๆก็ถือว่ากระทบค่อนข้างเยอะพอสมควรในส่วนของสินค้าขาดตลาดนะคะ
ครับ ครับครับเอ๊ะแล้วราคาในส่วนของสินค้าที่พอชิปขาดตลาดด้วยของขาดตลาดด้วยอย่างงี้ราคามันขยับขึ้นไหมครับ
จริงๆต้องบอกว่าราคามันขยับขึ้นในหลายๆสินค้าเลย
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ครับโดยรวมครับ
โอ้มันมันมันรวมหลากหลายมากต้องบอกว่าถ้าอย่างการ์ดจอเนี่ยเป็นที่ต้องการมากเนี่ยบางทีแบบราคาค้าปลีกนะคะต้องต้องบอกว่ามันไม่ได้ออกมาจาก
ครับ อา ครับ
distributor distributor เราพยายามแต่ว่าเราไม่สามารถขึ้นบางทีเนี่ย
ครับ
up to แบบ max ไปถึงสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ๆตลาด
เราก็เห็นไปแล้ว
โอ้โฮ
เออค่ะ
ในบางสินค้าบางตัวที่เป็นที่ต้องการมากๆอันนี้
อา ครับ
end ราคา end user นะคะไม่ใช่ที่
อะฮะ
Synnex
ครับ
ขาย
ค่ะ
ครับ
ไปมันถึงสุดท่อที่เขาไปขายต่ออันนี้มันก็คือแบบเหมือนวันนี้บางทีเราเห็นโพสต์ที่ว่าเอ้ยเรารับแบบนี้ในไม่จำกัดราคาแล้วก็รับเพราะว่า
อืม
เพราะว่าต้องบอกว่าอย่างอย่างอย่างบางตัวเนี่ยมันมันสามารถมันเป็นตัวเชื่อมที่ประกอบได้ถ้าไม่มีตัวนี้มันมันก็ขายทำอย่างอื่นต่อไปไม่ได้หรืออะไรประมาณ
อ้อ นั่นสิคะค่ะ
อา
นี้ค่ะ
งั้น Synnex บริหารจัดการยังไงอะคะ
ใช่
เห็นบางโรงงานต้องปิดไปเลยใช่ไหมคะ ผลิตไม่ได้เลย
ค่ะคือคือต้องบอกว่าเอ่อเราเองไม่ได้เป็นผู้ผลิตเราเป็น distributor อ๋อมีอีกส่วนหนึ่งมีอีกเรื่องหนึ่งคือเอ่อบริษัทเขาเรียกว่าอะไรเซมิคอนดักเตอร์ใหญ่ของโลกนี่อยู่ที่ไต้หวันไต้หวันเขาเพิ่งเจอภาวะไอ้น้ำขาดแคลนภาวะแล้งอะค่ะ
อะฮะค่ะ อะฮะ
อืมครับ
ค่ะ
มันทำให้มัน slow down เข้าไปอีกอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง
อ๋อภัยธรรมชาติ อะฮะ
แต่เรา ใช่แต่เราเองเนี่ยไม่ได้เป็นโรงงานผลิตเราเป็น distributor วันนี้
ค่ะ
Synnex เองเนี่ยได้รับมีแบรนด์ที่อยู่ในมือเราเป็น global brand นี่ประมาณสักหกสิบแบรนด์
ค่ะ
ครับ
เรามี category ในการขายที่กว้างมากตั้งแต่แบบสมาร์ทโฟนคอมพิวเตอร์ networking หรือเขาเรียกว่าทุกอย่างที่ที่ที่เป็นเหมือนเทคโนโลยีนะคะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเรายังพอที่ตรงนี้ supply มัน shortage เรายังมีสินค้าตัวอื่นๆที่เรายังพอมี supply บ้างขายและอีกเรื่องหนึ่งคือเราขายแทบจะครบทุกแบรนด์ฉะนั้นบางที
อ๋อ
ครับครับ
แบรนด์นี้มาช้าแบรนด์นี้มาแล้วเราก็ขายสลับกันตาม supply ที่มาไม่ตรงกันทำให้ในทุกๆช่วง
อ๋อ
อืมครับ
เวลาเรายังพอขายของได้ แต่จะเห็นได้ว่าเราไม่ได้
ฮะ
revenue เราควรจะเติบโตมากกว่านี้
อือหือ
ครับ
ถ้าเรามี
อือหือ
ครับ
supply ดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแต่เมื่อกี้ฟังกำไรแล้วสวยมากจริงๆนะคะ
อ่าก็ นี่ต้องยอมรับว่าเป็นแผนของทางฝั่งผู้
ค่ะ
ค่ะ
บริหารนะที่กระจายความเสี่ยงได้ดีขนาดนี้เราเจอกับวิกฤตเราก็ยังทำกำไรได้ทำรายได้ได้ดีนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆครับคุณสุธิดาครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับจากทาง
โอ้บางอย่างเป็นเรื่องปัจจัยภายนอก
บมจ.ซินเน็คประเทศไทยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะเชิญชวนน้องๆนิสิตนักศึกษานะคะใครมีลูกหลานที่บ้านที่สนใจในวิชาชีพสายการเงินมาเข้าร่วมโครงการ New Breed Financial Professional กันค่ะได้รับทั้งความรู้แล้วก็ไปสอบในหลักสูตร ซีซ่า ได้ด้วยนะคะเพื่อให้ได้รับคุณวุฒิ ไอ เอส เอ หรือว่า Accredited Investment and Securities Analysis ค่ะ คือว่าเขาไปเป็น Analyst เลยเป็นนักวิเคราะห์เลยนะคะจะเป็นการช่วยสร้างโอกาสเปิดประตูสู่วิชาชีพไม่ว่าจะไปเป็น Fund Manager นะคะไปเป็น Financial Analyst นะคะไปเป็น ไอ อาร์ ก็ได้สามอย่างที่คนสมัครจะได้นะคะจะได้หลักสูตร e-learning และ e-book จะได้ทุนสอบ ไอ เอส เอ นะคะห้าร้อยทุนแล้วก็ได้เข้าร่วม Company Visit ที่สถาบันการเงินหรือว่าบจ.ต่างๆสนใจสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นเดือนนี้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช นิวบรีด ค่ะ
เอาละครับไปดูหุ้นเอเชียกันบ้างนะครับเราเริ่มจากทางนิเกอินะฮะลงไป หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะลงไปสามร้อยเก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า
อือหือ
จุดนะครับ
อือหือ
ส่วนโดยรวมของเอเชียนะ
ค่ะ
นะฮะก็ส่วนใหญ่ ตลาดใหญ่ๆก็จะลงนะ
ใช่บางตลาดวันนี้ปิดนะคะตลาดฮ่องกงตลาดเกาหลีใต้ปิดนะคะเป็นวันหยุดของเขาค่ะวันนี้หุ้นบ้านเราหวังว่าจะ rebound ขึ้นได้ต่อนะคะหมดเวลาแล้วค่ะพรุ่งนี้เราพบกันใหม่ เก้าโมงครึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ